แพะเลียโดนแพะเลียแล้วนะฮะ
มันเอาหัวมาชนต้นอ้อนั่น
มันขีด นี่ก็หยอกแต่ผู้หญิงแล้วเมื่อกี้เห็นมันทำอะไรกันด้วยอ๋อนี่ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ ตัวเล็กตัวผู้
อุ้ยตัวเมียมันหวง
มันมันหวงมันไม่หวงแล้วมันอิจฉาเธอเธอสวยก็มันมันเลยจะขิด
เออมันมามันมันมากัดเสื้อต้นอ้อเมื่อกี้
เมื่อกี้ตอนตอนเฮียเดินมาเฮียเห็นมันสแคตแผ่นกันด้วย
สแกนแฟน
ไม้มันตัวผู้บ่ได้เฮีย
ก็พูดอยู่ตรงนั้น อะไรนะ
นั่นง่ายหำมันน่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าวไอ้นั่นก็ผู้อ้าวแล้วตัวเมียไปไหนอ่ะ ใช่
เห็นบ่
ยายลอง
ตัวผู้เหรอ เออตัวผู้ถ้าตัวผู้ไม่ได้อิจฉาแล้ว
ห้อยตะเทพอยู่
ยายลองบอกว่านั่นไงครับ
ถามติดเหลืองไหม ตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้ ยายติดเหลืองไหมถ้าคำพูดเมื่อกี้อ่ะ
ติดก็ติดไปเหอะ
ไม่มีอะไรติด
พูดไปแล้ว
อ๋อไม่รู้สิพูดไปแล้วว่าสัญญายลองมา
ใช่เหรอ
เดี๋ยวต้นอ้อขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเด้อทุกคน
เอา อ้าวแสดงว่าเมื่อเช้ามันสแคตกันนะสองตัวเนี้ยแสดงว่าผู้ชายกับผู้ชายเหรอวะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
เออ
อ่ะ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 
อ่ะ
น้ากระลอกนี่หว่า มันผู้ชายกับผู้ชายนะ ใช่แล้ว เออห่ำจริงๆเลย
เออมันมาคาบ
ตัวผู้เห็นมันตะแคสกันนึกว่าตัวผู้กับตัวเมีย เออ เอองานเยอะ ยายก็ไปเล่นกับมันเลยหลงหำแล้ว ยายกูหลงหำแพะแล้ว วะอ่ะอ่ะ เล่นใหญ่เลย
มันจะชอบ
งั้นเลย
โอ้ย
อัดคลิป
โอ้ยหัวอยากหัว โอ้ย แพะจะชนยายจำลอง
หำหำ
เออมันจะมาชนเราเฉยเลยอ่ะ ขออนุญาตนะต้นอ้อถ่ายคลิปแป๊บนึงแม่จำลองไปเล่นกับแพะ
ได้ไม่เป็นไรธรรมชาติ
โอ้ดูมันยืนสองขาเลยเนี่ย
เออดีว่ะ เขาก็ให้ เอฟ ซี เขาดูด้วยสิ
เออนี่ไงโอ๊ยไม่หันไปไม่ทัน
จะแชร์โชว์ต่อ
เอาใหม่
ล้างมือ ดูดูดูไม่ลองอะไรเออ เออเอาไม่ต้องญาติโชว์ โซ่อะไรแบบนี้ก็
คนดูยายลองไปเล่นกับแพะ
เออเนี่ยวันนี้
ยายลองไปเล่นกับแพะ เห็นคนสูงไม่ได้
เพราะว่าจะกลับไปกล้องหน้าไม่ได้
แค่กันหน้าไปหมด
กล้องไหนแล้วกล้องนั้นเลย ไม่ได้อยู่ได้โซ่เลยเพราะโซ่ก็เหมือนแพะ หน้า
เฮียก็ได้
แพะมันเป็นเทนหล่อนะเว้ย
แม่จู้เหมือนแพะ
เทนหล่อที่หวานนะเทนหล่อที่หวานมีสี่ราศีบอกหน่อยก็ได้นะครับมีแพะมีมังกรมีหมามีวัว ปล่อยมันเนี่ยเล่นกับมันไม่เป็นไร แม่เขาเล่นกับมันไม่เป็นไร ไม่
เอาเอาหญ้าให้มันกินไหม
มันขวิดเหรอ
ไม่ติด
ตลอดออกมาตลอดสองตัว
ปล่อยมันปล่อยมันเล่นกับมันไม่เป็นไร
เออบ่เป็นอย่างหรอก มันมาเล่นมันบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาแล้วเดินถือมีดมาจะฟันยายรองเหรอ
ต้นอ้ออย่า
อุ้ย
จะมาฟันแพะหรือฟันยาย
ไม่อย่าพูดคำนี้
เอาห้ามฟันนะไม่ได้เหรอ
ดื้อออกตลอด
ติดเหลืองอีก
คนหนี
ทำไม
ตัวนี้นะดื้อเนาะ
อยู่ได้ ดื้อ
ทำอย่างเงี้ยนะ
ปัญญากินอยู่มันออกมากออกมันสอง
เป็นแอปพลิเคชัน
บ่
ตัว
เปอร์ครับเสร็จประมาณเมษานะครับ
เอาหันมาเห็น
เงิน
ตัวมันใหญ่แค่
คอเฮียอีก
เงินออกสามครั้ง
นี้บอก
เงินอ
หื
นี่ดู
อกสามครั้งต่อเดือน เป็นแอปพลิเคชัน
จะคายยังสูงเยอะออกเลย
ใกล้เสร็จแล้ว สามารถเปิดเพลงได้นะพูดไม่เพราะได้นะครับ เงินออกตัดตัดตัดวันที่สิบนะสิบยี่สิบสามสิบเงินออกวันที่ห้าสิบห้ายี่ห้านะครับออกเหมือนโรงงานเลย
เห็นก็แม้เป็นแม่เห็นเสือสูง
ทำไมต้องออกเยอะนะเอาไว้ให้แทงหวยกัน
เห็นก็
นี่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะเฮียห้ามด่าใน
ไม่ด่า
มัน
ช่องอ้อ
ไม่ด่าเฮียไม่พูดแล้วเฮียนั่งมองเฉย
คายออกอย่าง นี้สูง
เราเดือนมังกรพอดี อ๋ออันอัพเป็นปีนักษัตริย์คุณอรุณ
เพราะสูงนั่น
ไปแล้วไปแล้วแพะไปแล้ว
เดือนมันจะเป็นลัคนาราศีเขาเรียกมะกรนะครับ เป็นไปแล้ว
แม่มันจะชน
มะกรมันเป็นแพะนะครับ
มีตัวเดียวแหละ
มะกรเขาเรียกแพะ
เออมันมีตัวเดียวที่มันดื้ออ่ะ มันจะชนเพื่อนอ่ะ
กลางเดือนธันวาเขาไม่ต้องยก คุณอรุณ อันที่พูดนี่คือปีปีนักษัตริย์
เออ
อ๋อไปไปหิวข้าวแล้ว
มีตัวเดียวจริงนะที่มันจะชนเพื่อนฮะ
อ๋อ หิวข้าว
เดือนต้องดูพวกลัคนาที่สีฟ้านะมาดูลัคนาราศีกุม
หิวแล้วว่ะ โอเค
ราศีมังกรราศีสิงห์นี่เขายึดเดือน เดี๋ยวเราผมดูผมดูครบ ถ้าถ้าเรามักจริงๆก็มะกร โลโก้มันจะเป็นคล้ายๆแพะ กลางเดือนบาดาล แต่ละตำราไม่เหมือนกันนะเรียนกันเหมือนกัน แต่ว่าเรียกมันจะยึดดีหน่อยนะครับ
ดูแพะตามก้นแพะไปเนาะ เพื่อนก็เป็นตาแพงเนาะ เพื่อนก็หยอกยายด้วยค่ะ ยายก็รักเพื่อนค่ะ ยายก็รักไรแพะสองตัวนี้น่ารักมาทีไรก็ ถ่าย แต่ว่ายายไม่ได้อารมณ์คลิปค่ะ กลัวติดเหลืองค่ะ แต่ว่าอันนี้ติดก็ไม่เป็นไรหรอก ประตูอยู่นี้ เข้าไป
ใช้คือก็ครับ จะว่าน
หืม
ต่อ ข้ามข้าม ข้ามออก
เอาขายบงนู้น มันสิเข้าไปบอกพ่อใหญ่
ออกมาเลย
แน่แน่ เอิ้นเอานะแม่
ออกมาไปกันเบิดเลย
บ่เจ้านะเอิ้นเอามันไป
ครับนี่ก็บ้า ออกมาตัวนี้แน่แต่มันเบิดไปดูดู
ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามหลักให้ยายหน่อยนะคะ
ก็เขามาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ